ก็อย่าลืมขึ้นวอลให้เธอนะ เฮ้ยอย่าลืมนักรบวันที่8ด้วยนะไอออน
ลุงต้องเอากี่คนอ่ะตอนเนี้ย
อีก
ตลอดอ่ะ
สองคน
เรียกนี่ไอ้มอสโดนใบแดงด้วยนะ
ตะกี้พี่โป๊กเหรอ
ดูแล้วไอ้มอสอ่ะ ก็ไอ้มอสกว่ามันจะไปมันอีกเดือนนึงอีกนู่นอ่ะสิ้นปีไม่ใช่หรอมันโดนผัด3นี่ มันจะไม่ได้ไปเลยสักหน่อย
ลุงกำลังไปนะครับรถมันกิ้งอยู่
ปาร์คสรุปไอ้ปาร์คจะเอาคนมาไปปาร์คอะ
จะรู้ไหมเนี่ย ก็มึงหนึ่งสล็อตไงปาร์คหนึ่งสล็อตไง คนละสล็อตไง
เหลือคุณนิวเลยนี่หว่า
เนวยังไงเนี่ยมึงทหารรอบนี้เนี่ยเนว ฮะเนว
ไม่อยู่แล้ว สงสัยผวา
ผวาเหรอ ไอชิโร่ก็ปีหน้านะเกณฑ์ทหารน่ะ เด็กๆเริ่มไปเกณฑ์ทหารกันหมดแล้วเว้ยเฮียเริ่มโตแล้วนี่ว่าเด็กๆแก๊งผมเนี่ย แบบ ปีหนึ่งแม่งเกณฑ์กัน3-4 คนน่ะไอ้เฮีย แก๊งผมอ่ะปีหน้าก็อีก 2-3 คนน่ะ
เสียจัดเลยกูบอกเลย
แก๊งเราใครจับทหารบ้างนะ
กูจับ
โอเคนะมึงเหมือนกันนะ
ไอเนวมึงไปทหารวันไหนเนี่ยเนว
แต่ยังไม่เป็นเลย
ฮะไม่ถึงว่าไปจับอะ
วันที่7
ไม่ไอมอสไปแล้วมึงจะไปตามมันไหมนี่
เพราะมันหัวแดงไง
ไปดิรออะไรอ่ะ
ใช่เหรอเฮียมอสมันหัวแดงเหรอ
ปากมึงนี่นะ
ขอโทษขอโทษขอโทษ
เฮียมอสมันหัวแดงเหรอ
ครับลุงไปตัวลุง
ผมเปลี่ยนหัวดำแล้วเนี่ยตอนนี้
คุณเนวก็หัวเท้าเท้าแดงๆอยู่
เปลี่ยนดำแล้ว
มอสไอ้มอสมันหัวแดงนะพี่
งิกเงียวงิกเงียว
ไปแล้วเรียบร้อย
ลุงแรกพวกพลอยยังครับนี่
ยังไม่ได้แลกเลยมันมีด้วยเหรอพลอยอะ
มีนะครับปกติไงที่เราแรก
ก็เหรอยังไม่ได้แลก ตอนนี้บัตรแฟชั่นกูมีอยู่1,000อ่ะ
โอ้ แลกได้เยอะครับ
กูมี1,300 แล้วก็อย่างละพันน่ะขายได้เท่าไหร่วะ
แพงอยู่นะครับไอ้พวกบัตรแฟชั่นอ่ะ
เก็บไปก่อนก็ได้ ไปขึ้นวอลให้ไอ้เธอด้วย ไปขึ้นให้มันเลย เดี๋ยวกูไปรัด
ไหมครับลุง
ขึ้นแป๊บเดียว
ได้ครับ
ขึ้นง่ายขึ้นง่าย
เจอกันครับลุง
ครับ
โอเคเดี๋ยวกูไปเล่นรัดนะ ฝากด้วย
โอเคครับลุง
โอเคโอเค
ลุงมากี่โมง
ไอ้แฟงยังไงนะวันไหนกูมาวันที่8นู่นน่ะ2
ไม่ลุงถ้างั้นผมขอแป๊บนึงได้ไหมลุงไปแลก
แล้วพี่หยุดตั้งแต่วันไหน
ได้
แลกพอยต์อะเดี๋ยวผมไปรถซิ่งนะไปรถซิ่ง
ไป
จิ๋วเจดี
คันนี้ก็ได้ไปคันนี้ก็ได้ไหม ไม่ได้รีบไม่ได้รีบขนาดนั้นไปดิ ไปเถอะ
ผม
สจิ๋วใจดีอ่ะ
เพราะไอ้ที่แรกนี่ตัวรวยนะครับ
ไอ้จิ๋ว ไอ้จิ๋ว
ครับ
มึงจะเป็นหนึ่งในครอบครัวกูเหรอ มึงรู้ไหมว่านามสกุลใจดีนี้นามสกุลเมียกูนะ
ครับ
ลูกกูก็ใช้นามสกุลใจดีนะมึงรู้ปะเนี่ย แสดงว่ามึงเป็นญาติกับเมียกูใช่ไหม ถ้าอย่างนั้น
เฮ้ยมีนะพี่โน
แต่ชื่อเขาคล้องจองอยู่นะครับลุง
เออจิ๋วใจดี อันนี้คือไอ้สมชายนะมันคือสมชายนะ
ถูก
มึงไม่รู้จักใช่ปะ
พี่ไหวอะไรเอางี้
ใครนะครับลุง
ไอ้จิ๋วเนี่ยมึงไม่ทันมันใช่ปะ
ได้
ทันนะพี่หัวแดงป่ะครับ
เออมึงทันเหรอ
ทันนะพี่จิ๋วผมทันนะ
ในเนี้ยมึงทันใครบ้าง
เดี๋ยวผมโทรไปอีกทีนะพี่ผมไปแลกของ
พี่จิ๋วพี่เป๊ป
โอเคครับพี่
มีใครอีกครับลุง
นอกนั้นเด็กใหม่หมดเลยปะ
คนอื่นต้องดูชื่อครับ
ไอ้เซน ไอ้ปาร์คไอ้ปาร์คมึงก็ไม่ทัน
ไม่ปาร์คมันอันนี้นี่ปาร์คมันอยู่กับพี่ที่นี้นี่
แต่น้องๆเคยอยู่กับผมมาก่อนครับลุง
เอาเหรอพวกไอ้เซนพวกอะไรอะนะ
ใช่ใช่ครับ
อยู่ที่โฮปหมดเลยครับ
ใช่ครับ
ไอ้ที่เข้ามาเนี่ย
เอาไปอยู่วินเทอร์หมดเลยเหรอ
ใช่ครับตอนนั้นทำอยู่เอฟครับลุงน้องอยู่ด้วยกันหมดเลยครับ
ไอ้ปาร์คก็อยู่
ใช่ครับอยู่ครับเซนก็อยู่ครับ
อ๋อ แล้วไอ้เหี้ยชาโดอ่ะ
ชาโดนี่น่าเป็น น้องโปโลวะใช่ปะ
อุ้ยมึงรู้จักเยอะอยู่เนี่ย
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับลุง แต่ถ้าสมมติชาโดนั้นก็น่าน้องโปโลครับ
ใหญ่เธอสิใหญ่เธอมา stream 2-3 วันนู่นมันก็ stream ครับมันไม่ stream ตอนนี้หรอก
ถ้าจำไม่ผิดหน้าแรกฝั่งนี้นะ ไม่ใช่
ไม่ใช่สัตว์
นี่ก็ไม่ใช่
มั่วหมดอะ
ลุงอันนี้
เอาอะไร เบคอนเหรอ
อันบนสุดให้หมดเหรอครับลุงแล้วเหลืออะไรเดี๋ยวผมดูให้
เหลือ point หนึ่งเหลือ100
100เหรอครับ ร้อยหนึ่ง
เก็บไปก่อนไหม
100เก็บไว้ก็ได้ครับ100
กล่องเคียเนี้ยเปิดได้อย่างยากอะกูบอกเลย กูเปิด 50,000 กูได้กล่องเดียวอ่ะไอ้เหี้ย
แต่รวยจัดเลยครับไอ้กล่องเนี่ย
เปิด50,000ได้กล่องเดียวแม่งอย่างยากอ่ะยากแบบยากขี้เหี้ย
โอ้ อุ้ยเอาแต่มันตัวรวยจัดเลยครับไอ้กล่องเนี่ย
มันกล่องอะไรอะ
ไออีลูอะ
ชิโร่
ก็แค่อีลูก็2.4 ล้านแล้วยังไม่รวมได้สีกันแตกอีกโอลี
ก็มันตีมันตีได้กี่ชุดสมมติมีกล่องนี้กล่องหนึ่งตีสนับได้ปะตีได้บวกอะไร ถ้ากล่องเดียวอ่ะ
ถ้ากล่องหนึ่ง มันสนามมันเป็นบูปินนะดิลงแบบเป็นใบบูปินนะมันก็ตีได้ ประมาณผมดูไม่แน่ใจว่ามันมีกี่อันอะ ถ้าผมจำไม่ผิดมันประมาณ10 กว่าชุดมั้งก็ตีได้ประมาณ10 กว่าใบครับถ้าจำไม่ผิด
หูยงั้นก็ dagger ก็ตีได้10 ทีเหรอ
ใช่ครับใช่มันเยอะครับมันเยอะที่สุด ในกาชาแล้วครับได้รับสนุน
โอ้ เชี่ย
ก็ที่ผมมีขึ้น
เนี่ยมึงขึ้นมีดให้มันก็ได้เธออ่ะมีดเป็น สวิตช์เบดอ่ะนอกนั้นมันเล่นมันแทงใครไม่ตายนะ
นะครับเดี๋ยวต้องขึ้นไม้ใหม่นะครับถ้าเขาจะเล่นไม้อะ
ไม้ขึ้นสักบวก บวกหกบวกแปดลองดูว่ามันเยอะไหม
ไม่หมายถึงว่าต้องตีไม้บวกห้าอันหนึ่งลุงเพราะเขามีแค่ไม้บวกห้าอันเดียวพี่เธอ
เอาเหรอเออก็ตีแป๊บเดียวบอกห้าตีง่าย คลิกสองคลิกก็ติดแล้ว
เออตอนนี้ผมลงรับของก่อนดันบอล
ไอชิโร่เขาบอกให้มึง stream อ่ะเขาจะดูไอเธออ่ะเขาไม่ได้ดูมึงอ่ะเขาบอก
เอา
ให้มึง stream
พี่เธอพี่ก็ตีมดิไม่ผมตีมแล้วนะวันหยุดอ่ะ
เออเธอไป stream สักนิดนึงไปเดี๋ยวไปขึ้นอาวุธเนี่ยไป stream แป๊บนึงคุยกับคนดูไป
ได้ครับลุง
เออ stream ให้คนดูหายคิดถึงหน่อยเจอใครเลื้อนๆมึงก็สั่งดาบแบนอ่ะ
ได้ครับลุง
เออ ในทวิตอะคุมง่ายกูบอกให้แป๊บเดียวดาบกับล่อกระบาลเนี่ยเนาะ
ได้ครับลุง
ยังไม่ทันได้อ่านอ่ะ
ให้ขึ้นตอนไหนครับ
เนี่ยขึ้นเลย ขึ้นเลย
<laughs> ขึ้นเลยเหรอครับลุง
เออมึงขึ้นเนี่ยมึงตีอะไรเสร็จมึงก็ลงเนี่ยถ้าเหนื่อยก็ลงเนี่ยมึงไปอยู่กับชิโร่เนี่ย เล่นกับชิโร่ไปงานไลน์กับพวกไอออนก็ได้
ได้ครับลุง
เนี่ยก็ลงสิบ
ได้ครับลุง
มาผมมาแล้วเฮียพี่เอา
ไอ้เฮียนี้เลือนอะไรเนี่ยไอ้พัด
ครับลุง
เอาหมากฝรั่งไปใช้เปล่ากู
ครับ ครับลุง
ฝากไว้ก่อน
ได้ครับลุงขอบคุณมากครับ
อ่ะ
ขอบคุณครับลุง
พวกไอเวทมีแล้วมึงยังไม่มีเลย
โอ้ขอบคุณมากครับลุง
เท่จังอะ
อะไรครับโอ้โห
ไอ้แฟงมึงยังไงเนี่ยมึงยังไงเนี่ย
เท่มากครับลุง
ครับลุงผมจะหนีแม่กลับบ้านแล้วครับจะมากลับมาเล่นเกมครับ
มึงยังไงเนี่ย อ่าโอเคพร้อมยังอ่ะ
เอ้ยใจเย็นครับลุงผมขอเอาตังค์ก่อนได้ไหมครับ
เอาตังอะไร
ก็แม่ให้เงินเดือนนะครับผมเอาเงินเดือนก่อนแล้วเดี๋ยวเก็บเยอะๆปุ๊บไปเลยครับ
มึงนี่เป็นลูกที่มึงเป็นลูกที่เหี้ยมากเลยนะเอาจริงๆเนี่ย นี่ละคุณคนจัดๆเลยนะเนี่ยเป็นพ่อแม่มึงนี่น่าจะภูมิใจเหี้ยเลยนะ เขาจ้างมึงเท่าไหร่
จ้างประมาณ ให้15,000แล้วก็กินฟรีอยู่ฟรีครับลุง
หรอแล้วเล่นเกมไม่ได้เลยเหรอเล่นเกมไม่ได้เลยเหรอ
มันต้องไปตอนกลางคืนเดี๋ยวครับลุง
ออกไปดูเขาอะนะตอนกลางคืนอะนะ
ใช่ใช่ครับ
อ๋อโอเคโอเคโอเค ไป
หนีกลับแล้วครับแม่บอกโอ้ลูกขอบตาดำหมดแล้ว
ดีนะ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 ดีจริงๆเลยนะ
เลิกเล่นเกมได้แล้วผมบอกผมจะเลิกยุ่งกับแม่แล้วเนี่ยให้ผมเลิกเล่น
ดีนะ เวทมึงมีเพื่อนที่ดีเว้ยน้อง มึงมีเพื่อนที่ดีมากเลยอ่ะ
โลเปิดประตูบ้านให้หน่อยพี่โล
มึงต้องภูมิใจในตัวเพื่อนมึงนะเนี่ยไอ้แฟงเนี่ย
เปิดเองไม่เป็น
สบายสบายมันไม่ค่อยชอบอ่ะ
เออ
หยอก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 
ทำไมมึงชอบอะไรที่มันลำบากวะไอ้แฟงฮะ
อ้าวเดินด้วยลำแข้งตัวเองไงครับลุง ช่วงก่อนแย่ครับเลยต้องหาที่พึ่งหน่อย
อะไรหลอดอาหารหมด
ครับ
พาไปงัดลงงัดร้านเนี่ยอ้อนพามันไปด้วยเด้เธอไอ้เฮี้ยนี่มึงเลื้อนอะไรเนี่ย ไอ้สัตว์
เสียงตัดเสียงตัดชุบอยู่ชุบอยู่
ลุงเผลออะไรพูดอะไรที่ไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่
มึงเลื้อนอะไรเนี่ยไอ้เหี้ย อยากวัดไม้กูอ่ะแฟงมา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  ไอ้เช่นนี้เล่นทีเผลอนะไอ้สัตว์ ได้ เล่นทีเผลอนะมึงอ่ะ นายกูแค่ลืมวิธีเล่นมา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 เอาจริงแล้วมา นะไปมาชอบจังนะไอเหวี่ยงเหวี่ยงมึงเนี่ยไม้มึงอะเหวี่ยงอยู่นั่นอะ จะเหวี่ยงอยู่นั่นอะ ไอสัตว์เลย เฮีย ฮะ
ลุงแม็กโดนไหมลุงแม็ก
คุยมึงตีกูได้ไงอ่ะ ภาพมันไม่โดนเลยเฮียแฟงไอสัตว์ โอ้ ไอเรื่องมัน stream ยังไงไปแล้วไอ้เฮีย